ค่ะเพื่อนๆพบกับช่องยี่ peebaa คือเก่าคนเก่าจ้า มาอีกแล้วจ้าจ้าจ้าคิดถึงกันไหมเอ่ยคิดถึงเพื่อนมากเลยเนาะคิดถึงคิดถึงอยู่เนาะช่วงนี้ร้างราในการทำกับข้าวมานานก็จะมา enjoy eating ซื่อๆเนาะซื่อๆหมายถึงเฉยๆเนาะ <laughs> เฉยๆอ่าเออวัตีวัตีจะมากินอะไรคะยี่ยี่จะมากินเออกล้วยบวชชีกับกาละแมเพื่อนมันเข้ากันไหมไม่รู้อยู่เนาะมันเข้ากันในท้องยี่เองแหละ อยากกินกล้วยบวชชีป่ะจ๊ะยี่ไม่ได้ทำเองนะยี่ซื้อมาเนาะความยากของคนเนาะ ซื้อมาก็กินให้หมดเนาะ <laughs> แล้วมากินกับยี่เลยว่าจ๋ากินหอดสุขุสุคนจ้ะเนาะอ่าเดี๋ยวจะให้เพื่อนกินก่อนเนาะ ไม่ได้ทำเองแต่เจ้านี้ก็กินได้ยี่กินประจำเนาะ <laughs> ได้ไม่ได้ก็ต้องกินนะคะที่รักค่ะอืมลองชิมดูสิอ่า คำใหญ่ไปยี่กินไม่ได้หรอกยี่ต้องตัดซอยเนาะ <laughs> ตัดซอยผุนมายี่ต้องทำให้มันเล็กๆกว่านี้นี่ไงสำหรับยี่อ่ะแค่นี้ก็พอเนาะ อืมอร่อย อยากกินกล้วยบวชชี มีของหวานไม่กี่อย่างหรอกที่ยี่ชอบน่ะลอดช่องกล้วยบวชชีอะไรเงี้ยเนาะ <laughs> อ่าอร่อย อืม กินกับกาละแมเข้ากันไหม นี่กาละแมอยู่นี่เพื่อน โอ้เหนียวมากเลย นี่ อืม กาละแมมีถั่วให้ยี่ด้วยอ่ะเพื่อน เขาให้มาเนาะมีถั่วลิสงด้วยนะกินมั่วจังละ อืม อืมก็อร่อยอีกแบบนึง อืม อร่อยหมดทุกอย่างเลย จะทำคลิปของข้าวเมื่อกี้ทำไม่ทันยี่หิวมากเลยยี่ก็เลยกินข้าวไปก่อนแล้วอย่างเงี้ยเนาะ อืม ค่อยมากินของหวานเนาะ ค่อยมากินของหวานเนาะว่าสัน ถ้ายี่หิวว่ายี่กินไม่ถึงอะไรก็ หมดแล้วเนาะ เดี๋ยวยี่จะไปปั่นผ้า อืม เดี๋ยวอารมณ์ดีจะไปร้องเพลงให้ฟังเนาะร้องเพลงอีกแล้วจะร้องหลายครั้งแล้ว เพลงไหนที่ร้องสดอ่ะแสดงว่าเพลงนั้นติดลิขสิทธิ์เด้อเพื่อนๆ เด้อ ถ้าเพลงไหนยี่ร้องสดเพลงนั้นติดลิขสิทธิ์จ้ะ เพลงไหนที่บ่มีดนตรีบ่มี sound effect นั่นน่ะ อืม มีแต่เสียงอันนางน้อยผู้เดียวเจ้าเจียวเจ้าเจียวแสดงว่า ติดลิขสิทธิ์เนี่ยนะ <laughs> มีแต่เสียงยี่เจ้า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 คนเดียวไม่มีดนตรีนั่นแหละ มันแสดงว่ามันติดลิขสิทธิ์เพื่อนก็ฟังเสียงสดไปเนาะ <laughs> เสียงสดก็เพราะบ้างไม่เพราะบ้างก็แล้วแต่ขึ้นจมูกขึ้นนาสิกด้วยอะไรด้วยเนาะ <laughs> ถ้าที่เป็นหวัดเสียงก็จะเป็นอย่างนั้นแหละ เหมือนตอนที่ร้องเพลงอะไรนะรอคอยพี่ที่บ้านนอกอ่ะ ของอันกระเตน่ะนะ กระเตอาสยามน่ะ <laughs> เป็นหวัดอย่างเงี้ยตอนเสียงก็ขึ้นจมูกจมูกเงี้ย ใครยังไม่ฟังไปฟังได้นะ <laughs> สาวสวนแตงก็เหมือนกันนะเพื่อน สาวสวนแตงก็เหมือนกัน เสียงครวญจากสวนแตง อืม อร่อยอะ กาละแมก็อร่อยกล้วยบวชชีก็อร่อยไม่รู้จะกินอันไหนก่อนเพื่อน <laughs> อร่อยไปหมดเลย <laughs> อร่อยไปหมดเลย ฝนตกดีๆนะเพื่อน วันนี้ยี่ก็ลุ้นอยู่ว่าจะตกไหม จะไปปั่นผ้า อืม ปั่นผ้าด้วยอะไรด้วยนะ อืม นี่เป็นโรคจิตเพื่อนๆ ต้องแยกซัก ผ้าสีก็ผ้าสี ผ้าขาวก็ผ้าขาว ผ้าดำก็ผ้าดำนี่นะ แยกกัน <laughs> มันโรคจิตเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ไม่เอาซักรวมนะเพื่อน แยกหมดนะ เสื้อผ้ายี่ทุกตัวยี่จะรู้หมดเลยว่า สีสีน่ะ อันนี้ตกสี อันนี้ไม่ตกสี อันนี้ซักรวมกับอันนี้ได้ อันนี้ซักรวมไม่ได้ อืม แซ่บหลาย <laughs> อุ้ยท้องห้อง โอ้ยอะยะ ท้องคือห้องละยี่ว่าลูกคือกันค่ะ มันหิวอยู่เนาะ นี่แกงกินแกงหน่อไม้หน่อไม้ใส่ผักขะแยงเพื่อน หอมดอกผักขะแยง ยามฟ้าแรงอ่ะ มันผักดอกผักขะแยงอ่ะ โอ้ยยี่ดูแล้วก็ยี่ก็ขำเพื่อน มันอวสานไปแล้วแหละ ยี่ก็ชอบดู อยากเป็นชมพู่เด้เนาะ <laughs> แต่ยังไม่ได้ไม่ได้หัวลายเหมือนชมพู่เด้อ บักขี้ยาวสันว่ะ อืม อยากดูอีกรอบนึงเนาะ จบ จบไว้ไว้ อืม เขาน่าจะมีต่อภาคสอง นี่ว่าละครเรื่องนี้ดีมากเลยเพื่อนๆ ทำให้เราสำนึกรักบ้านเกิด รักในถิ่นฐานของตัวเอง รักหลงรักในวัฒนธรรม อาหารการกิน เออ การใช้ชีวิตอะไรหลายๆอย่างเนาะ บ่แม่นว่าเขาลงอันลงแสงสีนะจ๊ะเนาะ อืม นี่ว่าดีมากเลยเรื่องนี้ส่งเสริมอะไรหลายๆอย่าง ในความคิดยู่ยี่นะ แล้วก็ม่วนจ้ะเนาะ สนุกอะ <laughs> ทำอะไรอยู่ก็ช่างถ้าผักขะแยงมานี่ทุกอย่างจบหมดเลยนะ <laughs> ยี่เนี่ยหยุดทุกอย่างแล้วก็มาดูมนต์รักน้องผักขะแยง <laughs> ติดละครเนี่ยเนาะ ยอมรับเลยพี่ยีเป็นผู้หญิงที่ติดละคร ยี่ถึงมีใครไม่ค่อยได้ไงมันติดละครเนี่ยเนาะ <laughs> นี่ก็เป็นของยี่แบบเนี้ย <laughs> กะละแมหมดไปแล้วนะเจ้าเนาะ อร่อย นี่แบกน้ำมาอีกสองแพ็คนะ ไม่ได้แบกน้ำหรอก ยืมรถเข็นเขานะ น้องคะ น้องคะ พี่ยืมรถเข็นหน่อยได้ไหมคะ <laughs> โอ้ย ผมก็ได้ ยี่แก่แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะ <laughs> อืม วันนี้วันที่อะไร สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า จะเอาวันอาทิตย์ ยังไม่ได้จ่ายค่าส่วนกลางเลย สองพันแปด ยังไม่ได้จ่ายเลยเพื่อน <laughs> เอาไว้ก่อนกันเนาะ เอากินไปกินมากันหมดอะละ บ่มีเหลือ แซ่บ กินข้าวแล้วกินของหวานเนาะ จะไปปั่นผ้า อืม สบตาแล้วปิ้งปิ้งอย่างเนาะ <laughs> ปิ้งปิ้งอย่างนี้ไหมไม่ปิ้งก็ต้องปิ้งอย่างเนาะ เอ้ย สบตากันมาตั้งเป็นปีแล้วก็ปิ้งหน่อยสิ อุ้ยท้องยี่ร้องขอโทษขออภัยในเสียงท้องร้อง โกโกโกอย่างเนาะ แม่นมาหิวหลาย จ้าเพื่อนจ้าเบิดแล้วก็ไปแล้วอย่างเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอจบคลิปการกินกล้วยบวชชีกับกาละแมกวนสำนีเด้อจ้า ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์รับไปรับไปขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะไปปั้นผ้าเนาะ ปิ้งปิ้ง